สวัสดีครับ ร้านซ่อมมือถือเฟิร์สโฟนนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนจอ Samsung A10 หรือว่า A10 นะครับ มาดูวิธีซ่อมกันเลย ทำการไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับ ก็แกะหน้าจอเก่าออกได้เลย แล้วก็ทำความสะอาดคราบกาวเก่านะครับ ราดกาวใหม่ได้เลย ตัวนี้ทางร้านจะแถมเป็นซีลกาวกันฝุ่นเข้ากล้องหน้าไปให้ด้วยนะครับ สำหรับเครื่องที่มาเปลี่ยนจอทางร้านก็จะแถมไปให้ทุกเครื่องนะครับ ใส่จอใหม่เข้าไปได้เลย ใส่ซ็อกเก็ตแพจอ แล้วก็ประกอบกลับเข้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลังเข้าได้เลย โอเค ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ทางร้านก็จะทำความสะอาดพวกคราบกาวที่เลอะออกมาให้อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสจอดูกัน ตัวนี้เทสเพิ่มแสงหน้าจอ ลดแสงหน้าจอ แล้วก็เทสทัชสกรีน หากใครสนใจงานซ่อมก็ติดต่อมาที่ร้านเฟิร์สโฟนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ